สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย นับช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญทุกท่านพบกับละครสั้น ในท้องเรื่องอลวน พากย์เสียงภาษาไทยโดย คณะสถาปัตยกรรม เจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินขึ้นเวทีขอเสียงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อย
ขอบใจนะที่มางานแต่งของเราขอบใจมาก
เฮ้ยดีใจกับพวกแกด้วยนะเว้ย ไปไปไปเข้าห้องหอกันได้แล้วไป ไปเข้าห้องหอกันได้แล้ว
ไปกันเถอะพี่รอเวลานี้มานานแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวหนังรักนะเว้ยไม่ใช่หนังผี เออหนังรักไม่ใช่หนังผีเอาไหม
ไม่ไม่เป็นไรช่างเสียงประตูมันเถอะเดี๋ยวพี่หาน้ำยามาหล่อลื่นให้
บ้า พี่ก็ทะลึ่งตึงตังไปได้
ไป อ่านั่งทำอะไรกันครับเนี่ย
จะทำอะไรล่ะก็นั่งนับซองงานแต่งนะสิ
ใช่ ลงทุนไปตั้งเยอะ อยากจะรู้ว่าจะได้สักกี่บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนับคนดูเขาจะดูฉาก love scene
โอเค music มา พอพอพอครับ
และแล้วทั้งสองคนก็ได้เสียเป็นผัวเมียกัน สิบปีต่อมาความรักทั้งสองก็ค่อยๆลดน้อยลง แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองก็ได้ให้กำเนิดลูกน้อยมาหนึ่งคน และได้เลี้ยงดูจนโต
ไม่ชอบผู้ชายแบดอะค่ะ
ส่งยัง bad sad and boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad and boy เธอไม่รักฉันก็
พ่อครับแม่ครับ ลูกกลับมาแล้วครับ เอาไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ไปหายกันหมดนะ เอ่อสงสัยพ่อกับแม่กลับมาแล้ว เดี๋ยวไปแอบดีกว่า จะได้แกล้งให้ตกใจ ทันใดนั้นเอง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ผมจะทนไม่ไหวแล้วนะน้องสอง
ใจเย็นๆสิจ๊ะพี่
จะใจเย็นได้ยังไง เดี๋ยวแฟนเธอกลับมา กลับมาก่อนพอดี
โอ้ยยังไม่กลับหรอกไอ้แก่นั่นมันมีประชุมกว่าจะกลับก็นู่นแหละเที่ยงคืนกว่า
ไหน
น้องสองจ๊ะพี่กลับมาแล้วเปิดประตูให้หน่อย พอดีวันนี้เขาเลื่อนประชุมพี่เลยกลับมาก่อน
ไหนเมื่อกี้น้องสองบอกว่ามันกลับดึกไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
อ้าว เอาไงดีล่ะทีเนี้ย
เอาเอางี้พี่ไปแอบในตู้เสื้อผ้าก่อนละกันนะ
โอเค ได้ได้ เฮ้ย เด็กที่ไหนวะ
เอ่อในนี้มืดจังเลยนะฮะ
ฉันรู้แล้ว แกจะมาไถตังค์ฉันใช่ไหมไอเด็กแสบ ฉันดู ติ๊กต็อก มาเยอะนะเว้ย ฉันไม่ยอมให้เงินแกหรอก
อ้าวพี่มงคล บอกให้แอบออกมาทำไมเนี่ย
ไอเด็กแสบจะไถเงินฉันนะเนี่ย ฉันไม่ยอมให้มันหรอก
อย่าพูดเสียงดังสิพี่มงคลเดี๋ยวพี่เปียกได้ยิน
เฮ้ เฮ้ยเสียงใครวะทำไมมาอยู่ในห้องกับเมียฉันเสียงเหมือนในมงคลเพื่อนที่ทำงานของน้องสองเลยเฮ้ยเปิดประตูนะเว้ย
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปี ยกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย อันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ เปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตายเถอะเปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตายเถอะซิกจนใบหน้ามึงปูไม่พบมนุษย์นะมึงก็ยังเดินเข้ามาหนังตาซักกระตุกไม่หยุดเลยซองเปิดลงศพเปียกไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วมันแล้วอย่าได้ค้างคาเดี๋ยวซองจะหาหมดนะไม่เตือนไม่ได้นะว่า มับเขาให้
ได้ แกไม่เปิดใช่ไหม เดี๋ยวฉันมา
อืม อืม ชีวิตพ่อบ้านอืม ครับอืม เสียงดังโวยวายข้างล่างวะ เสียงอะไร
นักเรียนช่างยนต์ฝึกฝนและความชำนาญเรียนรู้ก่องานแต่งการจัดแจง
เสียงดังอะไร
ลูกสถาปัตย์เป็นทักสร้างโลกสวยงามไฟฟ้าเฟื่องเรืองงามก้าวไกลได้ไกล ศิลปะกรรมลึกล้ำเจิดจ้าแจ่มแจ้ง วิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีกรุงเทพความรู้ติดตัวจนวันตายก้าวหน้าไปด้วยใจ
อืม เออ ดึกป่านนี้ใครโทรมาวะ เพลงริงโทนนี้ทันสมัยด้วยนะเพลงโปลีสงสัยแอบโหลดมาผอคงไม่รู้ อืม ฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่ฉันเองเจ้านายแก
เอ่อ บอสครับมีอะไรให้รับใช้ครับ
แกดูสิ คุณผู้หญิงอยู่กับใครข้างล่างน่ะ
เอ่อได้ครับรอสักครู่ครับผม เอ่ออยู่ผู้ชายคนหนึ่งครับผม
แกรู้ไหม คุณผู้หญิงของแกบังอาจสวมเขาให้ฉัน
จริงเหรอครับคุณผู้ชาย ข้างล่าง คือมันมืดมากนะครับ มองไม่ค่อยชัดเลย แต่ ผมว่าเขาน่าจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งนะครับ
แน่ละสิมันคือไอ้มงคลเพื่อนที่ทำงานเมียฉันไงแกรู้ไหมฉันเก็บปืนอยู่ที่ไหน
รู้ครับผม
ไปหยิบปืนมายิงมันทั้งคู่เลยเอาให้ตาย
จะดีเลยครับนาย
นี่เป็นคำสั่งมีอะไรฉันรับผิดชอบเอง
ได้ครับผม ได้ปืนมาแล้วครับ บอส
ดีมากยิงเลย
ได้ครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับนาย
มันตายไหม
ทั้งคู่เลยแน่นิ่งไปแล้ว
ดีมากแกอยู่กับฉันมาเป็นสิบปีไม่ต้องห่วงนะฉันจะดูแลแกเอง
เอ่อ แต่ว่า เอ่อ นายครับ
แกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแกไปเอาถุงปุ๋ยหลังบ้านจับพวกมันใส่ในนั้น
เอ่อ ได้ครับ เสร็จแล้วครับ
แกไปเก็บของแกต้องหายไปสักพักรอให้เรื่องเงียบ
ได้ครับ อืม ผมเก็บของเสร็จแล้วครับนาย
ก่อนไปแกลากมันทั้งคู่ไปทิ้งสระน้ำหลังบ้านแล้วฉันจะโอนเงินไปให้
เอ๊ะ นายครับ แต่บ้านของเราไม่มีสระน้ำนะครับ
เอาล่ะครับถ้างั้นขอโทษด้วยนะครับผมโทรผิด
<laughs>
จบแล้วคร
ขอับคุณครับ
บ
จบแบบงงๆครับ
ขอเสียงตบมือให้กับนะครับการแสดงของแผนกสถาปัตยกรรม นะครับ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยอ่า
โอ้โห เป็นยังไงฮะเป็นยังไง